แปดสิบแปด Fishing Camp ตกปลาเดินป่ามือสองญี่ปุ่น สวัสดีครับ ตัวนี้เป็น PENN Long Beach หกสิบ นะครับ PENN Long Beach หกสิบ ขนาดความโตเนี่ยครับก็ประมาณเกือบเกือบ สาม โอ นะนะครับ ประมาณ สาม โอ นะครับ สภาพโดยรวมแล้วก็มีริ้วรอยนะครับ ผมให้ดูริ้วรอย พวกนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นฝ้าเป็นอะไรหมดเลยนะครับ นะฮะ ก็มีบ้างนะครับ spool ก็ยังสวยอยู่นะครับ เป็นรอยเป็นจุดๆเล็กๆอะไรพวกนี้นะครับ โดยรวมแล้วยังสวยนะครับ ตามเสาตามอะไรก็จะมีมีคราบบ้างนะครับผมนะฮะ โดยรวมแล้วสวยนะนะครับ ไอตัว พวกนี้ที่เป็นตัวหยอดกดกดแล้วก็หยอดน้ำมันนะครับ สปริงไม่เสียนะครับ เติมได้ทุกจุดนะครับผมที่มีรูแบบนี้เห็นไหมครับ เนี่ยอย่างเงี้ยเติมได้หมดนะ เติมได้หมดทุกจุดนะครับ รอกหมุนลื่นนะครับ พร้อมใช้งานนะ อันนี้เป็นตัวตั้งหน่วงหรือปรับคอน spool นะครับ ตัวนี้ก็ไม่ไม่ได้เสียนะครับนะ หยอดน้ำมันได้นะครับ ตั้งหน่วงหรือปรับคอน spool นะครับ เวลาเราปล่อยสายนะครับ เนี่ยนะฮะเราอยากได้ลื่นขนาดไหนนะครับ ปล่อยเร็วปล่อยช้านะครับ เราก็ตั้งที่ตรงนี้ได้เลย นะครับ แล้วก็เปิดหน้ารอกนะครับ เปิดหน้ารอก ดันคันโยกไปข้างหน้าแบบนี้นะครับมันจะไม่เตะนะ เราต้องเอามือมาดึงกลับนะครับผมแบบนี้ นะครับ รุ่นนี้หน้ามันจะแคบนิดนึงนะครับ หน้าจะไม่กว้างนะครับ ความจุสายก็ประมาณสักสองร้อยเมตรนะ สองร้อยเมตรเนี่ยได้แน่นอนนะครับ ตัวนี้เป็นคลิกเสียงนะครับ กำลังเบรกอ่าถ้าสภาพนี้เพราะว่ามันนานแล้วนะ น่าจะอยู่ประมาณสัก สี่ถึงหก โลนะครับ ประมาณนั้น ประมาณ สี่ถึงหก โลนะครับ เล่นได้นะ ตกบนเรือ ตกหน้าดิน ตกแม่น้ำ สะพาน คลอง อะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะครับ บนเรือก็ใช้ได้นะครับ ลอยอินทรีก็ได้นะครับ รอบหมุนลื่น พวกนี้รอบจะไม่ค่อยสูงนะครับ รอบน่าจะอยู่ประมาณสักสามมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ นะสามต่อหนึ่งนะครับ เพราะว่าเป็นรอกเก่า พวกเพนเก่าอะไรพวกนี้จะอยู่ประมาณนี้สาม สามต่อหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ รอกสวยพร้อมใช้งานครับผม ตัวนี้เป็น Made in Usa นะครับ Made in Usa เอ่อเลือกชมสินค้าหน้าเพจนะครับผมนะ กดเข้ามาที่หน้าเพจนะครับ แล้วกดตรงคำว่าร้านค้านะครับ จะพบสินค้ามากมายนะครับผม จากนั้นให้เลื่อนลงมาให้สุดนะครับ แล้วกดคำว่าดูทั้งหมดนะครับ อยู่ข้างล่างนะครับ ก็จะเห็นสินค้าทั้งหมดเลยนะครับ ที่ทางเพจลงไว้นะ ทั้งหมดจะเป็นของมือสองนะครับ เราจะอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับ ถ้าไหนขายแล้วก็จะลบลบออกไปนะครับ ถ้าสินค้าเข้าใหม่เราก็จะพยายามอัปเดตเรื่อยๆนะครับผมมีของมากมายนะ ต้องลองกดเข้าไปดูนะครับที่หน้าร้านค้านะครับ สนใจชิ้นไหนก็เลือกแล้วก็ทักมาคุยกันนะครับ หรืออยากแบบต่อรองราคาอะไรอย่างนี้ลดได้ไหมสอบถามเพิ่มเติมรายละเอียดมีอะไรเพิ่มเติมอะไรอย่างนี้นะครับ สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ ยินดีบริการครับผม สินค้าเรามีให้เลือกเยอะพอสมควรนะครับ ทั้งมือหนึ่งและมือสองนะครับ ก็เนี่ยครับตามรูปเลย ต่อมาเป็นวิดีโอนะครับ ถ้าเรากดเข้ามาในหมวดวิดีโอก็จะมีคลิปที่ผมทำรีวิวสินค้าเอาไว้ให้นะครับ รีวิวรอกรีวิวคันรีวิวอุปกรณ์แคมป์เดินป่าอะไรพวกนี้ครับ ก็ลองกดเข้าไปดูนะครับ